ื mm. แต่เขายกมือไหว้กับท่านด้วยความด้วยความบอดด้วยความเขาวว่าท่านท่านอยู่ในฐานะที่เป็นสิ่งตักติดที่จะโดนบันดาลความมีความความอะไรไม่รู้แหละให้กับเขาได้เขาจึงยกมือไหว้ท่านท่านไปพอใจแบบนั้นทําไมอื mm. แล้วท่าน <c oughs> ก็เป็นอยู่หรือเปล่าวลาท่านเดินตามหลังคารวาทุกวันเนี้ยวัดท่านเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนะกก็ไม่รู้ mm. ท่านต้องเปลี่ยนทุกซีซั่นนะ่ะ แต่ธรรมะของพระเจ้าธรรมะที่แท้จริงพระเจ้าต้องไม่เปลี่ยนท่านไปดูวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะทำไมเขาถึงเข้มแข็งและอยู่ได้โดยมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาหรือคนปฏิบัติธรรมเพราะเขามีสิ่งเดียวเป็นจุดขายและไม่เคยเปลี่ยนนั่นคือธรรมะพระตัดรรมเขาสอนแต่พระตัดรรมแต่ไปดูวัดพวกท่านที่เข้าไปอ่ะมีเปลี่ยนทุกซีซั่นแล้วมันขายความน่าอับอายของพวกท่านแล้วท่านไม่รู้ตัวมันบอกเลยว่ายุคหนึ่งท่านโง่ท่านเขาท่านพาคนไปโง่ไปเขากับอะไรบ้าง ในวัดท่านอะถ้าไม่เชื่อท่านลองนับดูสิทุกซีตันท่านมีหมดอะไรที่เขากราบเขาไหว้แล้วเขาบอกว่ามันดีท่านมีไว้เต็มวัดไปหมดแต่มันไม่ใช่พระตัตธรรมคําสอนแล้ววัดท่านก็เต็มไปด้วยนั่นแหละวัตถุสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเพื่อจะดึงคนเข้าไปกราบไหว้และยุคหนึ่งมันก็จะเงียยเพราะมันไม่ใช่วัดจริงๆอืม,มันแทบจะเป็นเทวสถาน <c oughs> แล้วที่ท่านอยู่ว่ามันไม่ใช่พุทธาวาอืม มันไม่ใช่ที่สถิตของพระสัทธรรมครําสอนแต่มันเป็นเหมือนเหมือนเทวไลอ่ะท่านลองดูดีๆอถ้าท่านไม่โกหกตัวเองท่านลองพิจารณาดูสิ่งที่มันอยู่ในวัดท่านซีว่ามันควรจะเรียกว่าเป็นพุทธาวาสหรือเปล่าเป็นที่สถิตสถิตของพระธรรมคําสอนหรือเปล่าถ้าท่านไม่หลอกตัวเองนะคะแต่ถ้าท่านหลอกตัวเองท่านก็อยู่ไปแบบนั้นแหละเดี๋ยวสีสั้นหน้าท่านก็เตรียมสร้างไว้เลยท่านก็แบบโทรหาช่างก่อสร้างช่างปูนได้เลยแถวบ้านท่านอ่ะบอกว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวมีละมาใหม่เตรียมก่อได้เลย เออจริง,รงเข้าวัดอืมวันนี้พูดดีนะเยี่ยมเลยอัน,นีิจริงมากตาหมดเราเห็นพวกตาหมดไม่หมดนะคะ ม,มีคนสั่งด้วยเหรอหนูสาวตะการลงหนูเกรงใจอาจารย์ไม่ต้องเก่งใจเลย <laughs> ทุกคนช่วยซื้อปลาดิฉันเป็นคาราวาสค่ะดิฉันต้องหาเลี้ยงชีพค่ะดิฉันไม่สามารถถือบาทออกบินได้แล้วก็เอ็นดูดิฉันในสวนนิดด้วยนะคะกิจของตนและกิจของผู้อื่นดิฉันก็ต้องทําไปพร้อมๆกันตัดหนาก็ต้องปกปกไม่อยากใช้คําว่าปกป้องเพราะไม่คิดว่าตัวเองมีมีความดีพอที่จะปกป้องพระตาดนาได้ ศาสนาก็ต้องดูแลแล้วการศาสนาก็ต้องอุปถัมม์นะคะแต่ในขณะเดียวกันข้าวน้ําก็ต้องหากินค่ะออถูกต้องถูกต้องะะแต่แฟง <มา S 1> แนะคะ,ะดิฉันแฟงแดิฉันไม่ต้องมาบอกใครว่าปลาอินเตอร์ของดิฉันปลูกเสกหรือว่าอะไรใดๆไม่ <c oughs> มีของแถมไม่มีของแถมด้วยค่ะไม่ต้องปัวตองแดงไม่มีค่ะซื้อปลาได <c oughs> ้กินปลาแน่นอนแต่เสื้อแดงมีนะวันนี้ย แล้วแดดไม่มีซองาดเพื่อมารออาจารย์เลยนะคะเนี่ยเพราะว่ารู้เมื่อกี้ก็คือเมื่อวานอ่ะมีพี่คนหนึ่งเขาทักมาที่บอกว่าอาจารย์แบบว่าอจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหมเขาจะสนทนาทําการแล้วหนูก็ว่าเออหนูติดออกรายการที่กรุงเทพแล้วก็บนนี้ก็เลยทักไปถามว่าเนี่ยอาจารย์อยู่ไหมคะเพราะว่าหนูเสร็จถ่ายรายการพอดีหนูแต่งตัวสวยแล้วเพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยมันก็เป็นวร่อออีกแน่นอน <c oughs> แล้วคนจะได้ตัดไปมันก็ตัดตอนที่คุสวยสวยหน่อยก็แล้วกันว่า <c oughs> <ๆ S 2> อะไร่ได้ อ๋อเข้าใจแล้ว oh ว่าทำไมแต่งสวยตอนแรกกล่าว่าเอ้ยจะรอตอนคุณแพรลี่ไม่ได้ใส่วิกแล้วเจอกันอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้ครัอาจจะถ้าไม่ใส่วิกจะดุดันกว่านี้เยอะเลยนะคะจรย์นี่หนูแบบซอฟแล้ววันนี้เคารพปิ๊กอยู่ใช่ไหมเคารพปิ๊กใช่ไหมวันนี้เคารพแล้วอยู่ในร่างหญิงก็จะดูแบบซอฟๆหน่อยเวลาพูดอะไรคนก็จะแบบเออฟังมันหน่อยว่าฟังมันนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็เป็นเพราะเอาตาก้าลงหรือเปล่านะเมื่อกี้คนเลยตกพเวลาตะก้าขึ้นคนขึ้นอีกแล้วเนี่ย เอาตะก้าขึ้นน่ะคนลงค่ะอาจารย์เอาเหรอจริงถ้าตะก้าขึ้นน่ะคนลงนะเดี๋ยวแป๊บเดีคนหายหมดแต่พอเอาตะก้าเอาตะก้าลงเอาคนมาอีกแล้วหนูงงขอบคุณนะคะที่อาจารย์ให้หนูเอาตะก้าขึ้นยินดียินดีมากหนูก็ว่าเกรงใจอาจารย์หนูจะบอกอ๋อมันต้องเกรงใจลวเพราะว่ามึงจอาตะก้าขึ้นนี่เวลาเห็นคนถามปลาไงปลาไปไหนปลาหมดแล้วก็เลยว่าเอาขึ้นก่อนก็ได้อ๋อคนอัดคลิปเยอะเหรอคะเลยกระตุก อ๋ออ๋ออ๋อค่ะกระตุกเหรอกระตุกไหมไม่มากระตุกเหรอไม่กระตุกนะออัดคลิปไปแล้วไปแชร์กันจะเยอะนะพวกเมืองอ่ะเขาจะได้เห็นเห็นก็หน่อยคลิปนี้เป็นประโยชน์เดี๋ยวไปช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันบอกเอาไปบอกเอาไปตัดตัดกันเยอะเรื่องดีๆหัดตัดกันไม่จะไปตัดไปไปบ้างท่านบรต่อเอาไปทัวร์ลงกูโชนตีกระบานให้วันนี้หนูพูดกับกับพี่หนูแหม่มในรายการต้หนูแหม่มหนูก็บอกว่า จริงๆอ่ะปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่อาจารย์นะแล้วหนูก็บอกว่าคนอันตรายจริงๆอ่ะไม่ใช่อาจารย์หรอกแต่เป็นพวกมึงที่ตัดคลิปนี่แหละเพราะว่ามึงตัดบางช่วงตัดบางอันแล้วก็เอาไปลงแล้วมันก็ไปคนอ่ะมันดูอ่ะคนเดี๋ยวนี้ยิ่งโซเชียลติกตอกสั้นยิ่งสั้นยิ่งดีอยิ่งสั้นมันยิ่งดูคลิปยาวๆไม่ดูนะคะอาจารย์ใช่สั้นๆ<ส>แล้วมันก็แบบไปแบบคนก็แบบฟังเฉพาะแบบท่อนหนูก็โดนบ่อยเฉพาะทอนที่ตัดไปก็เลยกลายเป็นว่า อ๋อเราพูดสั้นๆเพื่อจะไปโจมตีแต่จริงๆอ่ะมึงเป็นคนพูดมึงต้องเป็นวิพัชว่าดเรื่องเรื่องหนึ่งอาจมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนเมื่อวานมีคนมาว่าอาจารย์ในในในคอมเมนต์ในเพจหนูที่พูดเรื่องว่าเอาถ้าไม่เชื่อเรื่องพุทธคุณคนจะตั้งพระพุทธลูกคนจะสร้างสิ่งเคารพบ,บูชากลาบไหวไปทําไมงจะปฏิเสธหมดเลยเหรอสุดตรงหนูก็บอกว่ามึงต้องแยกก่อนว่า สิ่งที่เป็นพุทธคุณในฐานะที่เป็นอนุสติเครื่องระลึกถึงกับสิ่งที่มีไว้ด้วยมุมมองที่มึงม,มองว่านั่นเป็นเครื่องดนบันดาลช่วยเหลือมองพระพุทธรูปสองคนถ้าคนมองต่างกันแบบนี้ความหมายมันก็ต่างแล้วอม,มองแบบพุทธก็ได้นะมองแบบพับมองแบบพุทธก็ได้มองแบบพุทธศาสตร์ก็ได้มองแบบไสยศาสตร์ก็ได้เวลาพูดะช่วยพูดกันให้หมดไม่ใช่มาโจมตีแล้วจะไปมองเข้าใจว่าเอออาจารย์สุดโต่งหรืออะไรหนูว่า อาจารย์ศึกษาทำมาขนาดนี้อาจารย์ไม่มองอะไรแบบตื้นเขินหรอกแต่ประเด็นคือเวลามันตัดไปแล้วมันมีปัญหาไงใช่เพื่อพูดบทนะอาจารย์ไม่ใช่ไม่พูดนะพูดบททุกเรื่องทุกอย่างเลยว่าเออมึงกราบไหว้พระพุทธรูปไม่ใช่กราบไม่ได้กราบไหว้ได้แต่ละเล,ะล,ะล,ะละือกนึกถึงพูดงามความดีของพระองค์แต่เลรือกนึกถึงคําสอนของพระองค์ไม่ใช่ไปนั่งกราบนั่งไหว้แล้วมึงก็ไปอ,อ้อนวอนขอร้องจุดทูบเทวงังให้มาเดินบรรดาได้ชีวิตมึงร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อช่วยมึงไม่ได้ให้ร้อยหลวงพ่อร้อยวัดจะช่วยมึงม่่่่่ดเาะกนนนนงัิิอยูที เขาไปเชื่อวมึงทำมาหาก,กินได้แล้วก็เชื่อวามึงทำมาหาก,กินไม่ได้นั่นนะับปัญหาแล้วที่อาจารย์เกียรติที่สุดเลยนะอย่าจะกระถนตีปากมาได้ยับไปนะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะปัญหาที่สุดคือมีคนมาบอกว่าฟังคลิปก็จบหรือยังฟังคลิปก็ก่อนเขามีตอนท้ายอยู่ไม่ฟังฟังทำไมแค่ฟังครั้งแรกทีเดียวก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไรมันจะกระโถนตีปากมากระแทกปากเข้าไปแรงๆก็นทีหนึ่งมึงไม่ฟังมึงจะรู้ได้ไงว่าปลายทางกูอธิบายสรุปว่ายังไงมึงเล่งตัดประโยคตัดจบแล้วแค่ฟังแค่นี้ก็รู้แล้ว,วแบบ เดี๋ยวุณไล่ไปเียโรงเรียนหนองตะกวดแหวกแหนเดี๋ยวก่อนโรงเรียนอะไรเนี่ยตะกวดแหวกแหนมันคือโรงเรียนอะไรคะอาจารย์ตะกวดแหวกแหนเนี่ยโรงเรียนอาจารย์สอนเองดแหละเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยอาเจอหนูกูเนี่ยหนูพูดแบบฟีเลยสน,นะแบบเนี้ยเห็นว่าเป็นภัยันตรายต่อพระษาตนานะแต่วัดบางวัดหนูไม่พูดว่าที่ไหนนะปล่อยให้คนเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่สําหรับบูชายันที่จะเอาหัว หัวหมูหัวไก่หัวเป็ดเป็นร้อยร้อยพันพันหัวไปบวงสรวงไปบูชาเนี่ยไม่เห็นเป็นพยันตรายต่อพระศาสนาเลยนะคอืมไม่เห็นเป็นพยันตรามันไม่มีความเป็นพุทธเหลืออยู่แล้วนะถ้ามึงมองว่าพระพุทธรูปเป็นที่ที่มึงจะเอาของเส้นไหว้ไปบูชายันเนี่ยมันน่าเศร้ามากเลยนะมึงอืแล้วหนูเห็นการพูดหนูดีใจมากเลยนะที่บอกว่าการบูชาแบบนั้นเป็นไปเพื่อนรกเพื่ออะไรของที่ว่ามันจะมีท่อนอยู่ใช่ไหมครับว่าอยากให้ใจยกอันนี้ค่ะที่พระเจ้าตัดอะ ใช่คำพูดเจ้าบอกว่าการบูชาพูะเจ้าหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามเนี่ยถ้าไม่เป็นไปเพื่อแพะแกะเพื่อฉันเจริญเฉลิมเพื่อสัตย์เจริญเฉลิมล้มตายเนี่ยอันเนี้ยสามารถบูชาได้เป็นสมมาทิ่ิิเบื้องต e ้นแต่สัมมาทิ่ติเบื้องต้นจะนําไปสู่มิจฉาทิ่ตเต็มตัวนะถ้ายังว่าอย่างงู้อย่างนี้อยู่ไม่ยอมแก้ไขความเห็นพิดตัวเองมันจะนําไปสู่มิจฉาเต็มตัวแต่ถ้าการไหวใดบูชาใดที่เป็นไปเพื่อสัตย์เจริญฉานล้มตายการบูชายามนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำ ไอ้บาปสิบแปดประการของอาจารย์ที่อาจารย์ที่เขาประกาศหาอาจารย์ว่าอาจารย์พูดว่าการบูชาไม่มีผล <c oughs> การบูชาไม่มีผลคือไม่มีผลในทางสุคติแต่มีผลในทางทุกติการบูชายันที่เป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายเนี่ยหัวหมูหัวหมาอะไรไปบูชากันเนี่ยนี่แหละมีผลมีผลคืออะไรมีผลในการไปสูน่นรกดิจฉาลและเปรตจะบอกไม่มีผลได้ไงนี่มีผลแต่ไม่มีผลในทางสุคติโลกสวรรค์ต่างหากไม่มีผลในทางรู้แจ้งเห็นจริงตามปัญญาแต่มีผลในการผิดศีลห้า นี่คือความหมายแล้วอาจารย์รู้ไหมหนูเต้าใจที่สุดนะแล้วพระส่วนใหญ่ที่มองแบบนี้นะที่ว่าอาจารย์แบบนี้นะเป็นพระที่เวลามันจะทําอะไรมันต้องบวงสรวงตลอดหนูรับไม่ได้เลยนะเวลาหนูเห็นพระไปจุดไปจุดเครื่องบวงสรวงบูชาเทวดาแค่พรัลรีกรรมที่ถูกต้องในทางพุทธว่าการทํเออเทวตาพีต้องทําอย่างไรให้มันถูกตมหลักพุทธเนี่ยมึงยังสอนให้ชาวชาวบ้านเข้าใจไม่ได้แล้วไปพาชาวบ้านทําพิธีกรรมบวงสรวงโดยการใช้แบบตัดอนะ่ะ ว <What? S 2> mm. ัดตัดวางสัตว์ไขสัตว์หรืออะไรที่มึงทำกระจิ๋วแล้วมึงโอ้โหมันน่าเศร้ามากเลยตกลงเป็นพระหรือเป็นพราอ้อเป็นเป็นอะไรก็เป็นให้มันเป็นสักอย่างหนึ่งอะหนูก็เลยบอกว่าเอออย่าทําตัวเป็นแบบเป็นพราหมงผมเหลืองก็แล้วกันนี่หนูพูดซอฟที่สุดแล้วนะเป็นพราหมงเป็นพราหมงผมเหลืองชัดเลยจะทําพิธีต้องบวงสรวงเออถ้าเขาบ้านชาวบ้านทำมาหนูไม่ว่านะชาวบ้านเขาอาจจะหลากหลายความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อแต่พระที่เป็นสมณะสกฤยบุตรแล้วเวลาบวชเข้าไปแบบ แบบเป่งคำสมาทานแบบถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะแล้วอย่างเงี้ยยังมีตัดทางงอนแง่นน่ะถ้าพระยังมีตัดทางงอนแง่นนี่ก็คือจบแล้วถ้ามาบอกว่าเออฝากชีวิตไว้ที่หมอดูได้หกสิบเปอร์เซ็นเนี่ยอันเป็นพระอยู่ตรงไหนอ่ะหนูพูดอย่างนี้ถ้าพระพูดอย่างนี้เนี่ยอืมอันนี้เป็นเรื่องมหาสารจริง,รงที่ไปเข้าข้างเรื่องโชคชะตาราศีว่าสามารถมีผลต่อการใช้ชีวิตได้ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้แบบเป็นอะไรที่อาจารย์แบบฟังแล้วจะรับไม่ได้สุดๆเลยบ้านเราเราไม่รู้หรอกเจตนาท่านหมายความว่าอะไรไม่ได้ไปก้าวล่วงหรือไม่ได้ไปปรามาท่านเราพูดเฉพาะบริบทไม่พูดถึงตัวพระไม่ก้าวไม่ก้าวล่วงนแต่พูดถึงบริบทคําพูดที่พูดออกมามันไม่ควรจะเป็นคําพูดที่เอามาพูดโดยหลักการและเหตุผลของหลักศาสนาพุทธหรือหลักคําสอนพระเจ้าซึ่งพระเจ้าบอกแล้วอยู่แล้วว่ากรรมหรือสุขทุกข์มันไม่มีใครบันดาลนะเฮ้ยกรรมหรือสุขทุกข์ตัวเองยังบันดาลไม่ได แลวกรรมหรือสุขทุกเนี่ยมันเกิดขึ้นเองลอยๆไม่ได้นะแต่ทุกวันเนี่ยพระพูดอะไรกันพูดแต่เรื่องหลักรอยท่านเลยเกิดขึ้นเองลอยๆไปขอเอานะไปอธิษฐานเอานะไปทําพิธีเอานะได้พระมารละลึกถึงพระเอานะแล้วกําหนดนพระไว้ในใจนะอยากได้อะไรตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะถ้าจะมีกําลังก็ต่อเมื่อเรามีรัทธาลมันปลายเป็นไปเรื่องอะไรแบบนี้ไปหมดแล้วคําสอบพระเจ้าอยู่ตรงไหน ตลกสุดก็คือพระพุทธรูปมีค่าเป็นแค่เครื่องเสียงทายอะเอาไมาน่นี้แล้วปล่อยในอัตนาวิญนแบบนี้พระพุทธรูปม,มีไว้ทําไมมีไว้สําหรับยกเสียงทายค่ะ้ายกขึ้นก็แสดงว่าสําเร็จยกขึ้นมึงสำเร็จแค่อันนี้มันอยู่ในพระไตรปิฎกข้อไหนไม่เห็นมหาปริญญาเก้าที่ไหนจะออกมาพูดเลยเ<อ>พระพุทธรูปเสียงทายอยู่ในพระไตรปิฎกข้อไหนหรือที่อาจารย์พูดเรื่องอธิษฐานเนี่ยแค่จะสอนเรื่องอธิษฐานให้คนเข้าใจตามหลัก ตามหลักตาสนาพุทธให้มันชัดว่าอธิษฐานของพุทธกับอธิษฐานแบบที่คนพุทธส่วนใหญ่ทั่วไปเข้าใจกันมันเป็นอธิษฐานคนละอย่างกันยังสอนให้คนเข้าใจไม่ได้อ่ะใช่<ล>เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กกับเรื่องใหญ่ๆเนี่ยแค่อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานแบบพุทธเนี่ยยังยังสอนให้ชาวพุทธเข้าใจและรู้ว่ามันคืออะไรไม่ได้เนี่ยอืม อย่างหลักการอธิษฐานอย่างเงี้ยมันไปกันเรื่อยเปิดเนี่ยอย่างกรณีอย่างเนี้ยเรื่องอธิษฐานเนี่ยไปสอนคารวาสญ,ญาติโยมให้อธิษฐานเพื่อไปขออันนั้นไปได้อันนี้แล้วทุกวันเนี้ยคนพุทธงงนะอย่างอาจารย์สอนธรรมะมาคนมาถามอาจารย์มันต่างกันยังไงมันไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหนอธิษฐานถ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามอ้อนวอนแต่เรืพอเราทำไมพระพุทธเจ้าสอนเรื่องก,การอธิษฐานเนี่ยปัญหาเลยที่ประเด็นแยกไม่ออกระหว่างพระพุทธเจ้าสอนสัจจะอธิษฐานหรือการอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานยังไงเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าการอธิ เพื่อที่จะบรรลุถึงการเป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วพระองค์เนี่ยทรงตั้งอธิษฐานขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะไม่ลุกออกจากบังก์นี้ถ้าไม่ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะเป็นการตั้งเจตนาว่าเราจะไม่เลิกจากความเพียรนี้เนี่ยคือการอธิษฐานในความหมายของพุทธศาสนาคือตั้งเจตนาขึ้นมาตั้งจิตในใจว่าเราจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทําอย่างนี้เหมือนเราตั้งสัจจานิฐานว่าต่อไปนี้เราจะตั้งใจตื่นนอนตอนหกโมงเช้าทุกวันเนี่ยเรียกว่าตั้งสัจจนิฐานแล้วทำยังไงทําให้ได้ตามความอธิษฐานนั้น แต่น,นิฐานในโลกคืออะไรอธิษฐานว่าอะไรเราจะอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้เขาโดยบรรดาให้เรามีความสุขความเจริญคี้สินได้ขอให้สมความปรารถนาตามเมตตาปัจจัยขอให้เงินไหลทองนองอะไรมาขอให้เงินไหลนองทองไหลมาโชควา่าปรสนาบังเกิดเนี่ยมันไปคนละเรื่องเลยแต่สอนไม่เป็นนี่ไงคาราวะเลยต้องออกมาบอกสอนคาถามคือเคยได้ยินแบบนี้กันไหมไม่มีใครเคยได้ยินหรอกน้อยคนที่จะได้ยินคําถามทําไมไม่หยิบเรื่องนี้มาพูดอาจารย์ถามนะเว้ยอาจารย์อยากรู้แค่นี้เลย คนต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามที่จบจากที่ไหนมากเ็เก่งกาจกาจกาันทําไมไม่เอาเรื่องที่อาจารย์สอนถูกต้องมาชมอาจารย์บ้างในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพราะองค์เนี่ยทรงสรรเสริญต่อบุคคลที่ตําหนิติดติงคนอื่นตามธรรมและสรรเสริญคนอื่นตามธรรมตามการเวลาที่ควรสรรเสริญบุคคลที่มีคุณธรรมสองอย่างนี้ไม่ใช่ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญเลยพระพุทธเจ้าไม่รับสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยพระพุทธเจ้าไม่รับ แต่พระองค์ทรงรับและยืนยอยนสรรเสริญต่อบุคคลที่ติตามการเวลาและสรรเสริญตามการเวลาคำถามคือตีอาจารย์อย่างเดียวเลยตีคุณแพรลี่อย่างเดียวเลยทำไมไม่สรรเสริญในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทำไมไม่สรรเสริญในสิ่งที่เราสอนถูกต้องตามหลักธรรมสอนพระเจ้าแล้วทำให้คนตื่นรู้ตื่นทำเข้าใจในหลักคุณธรรมจะริยธรรมเปลี่ยนแปลงสันดาตัวเองมากขึ้นคำถามคือทำไมไม่ทำตามคุณธรรมนี้อืมทำไมซักตอบมาสิ ตอ,อตอบมออาทีว่าทำไมทาไมคะท่านเออเนี่ยหนูว่าเนี่ยมันต้องแบบต้องเจอกันแบบเนี้ยแล้วต้องแบบหนูว่าต้องมีเวทีให้ได้พูดแบบเนี้ยแล้วมันพูดกันคนละทีหรือไปจับกันคนละคนละบางช่วงบางอันน่ะหนูว่ามันก็ไม่แฟร์ไม่แฟร์ทั้งไม่ใช่ก็ไม่แฟร์กับเราก็ไม่แฟร์กับท่านที่เราที่เรากล่าวถึงเหมือนกันแม้เราจะไม่ได้เอ,อ่ยชื่อท่านหรือไม่อยากไปกระทบกับท่านโดยส่วนตัวท่านแต่เรากําลังพูดถึงสิ่งที่ท่านพูดว่ามันมันมันไม่ สอดคล้องโดยหลักของเหตุผลยังไงไม่สอดคล้องโดยธรรมยังไงแล้วแล้วคนในโลกทุกวันเนี่ยมันติดนิสัยแบบเนี้ยมาจากมาจากสังคมในโลกมาจากพระด้วยส่วนหนึ่งอย่างกรณีอย่างของอาจารย์อย่างเงี้ยพระเนี่ยาจะไม่เคยเห็นมาชมใครเลยนะน้อยมากเลยเวลาออกสื่อออกข่าวมีแต่รายติบาสิบแปดประการอันตรายก่อศาสนาแต่ไม่พูดถึงข้อดีเลยมันเลยติดเรียนแบบเป็นพฤติกรรมเรียนแบบกับสังคมาราวะญาิโยมในประเทศเราในบ้านเราว่าอะไร ทษอย่างเดียวติอย่างเดียวแต่ไม่เคยชมเชยยนยอเสรรเสเพราะอะไรเวลาชมเชยยนยอสรรเสริญมันไม่เป็นข่าวมันไม่เป็นไวยัเล่ามันไม่มีใครฟังมันอยากฟังเวลาคนโดนดา่ามันอยากฟังเวลาคนดา่าแล้วมันจะย่อยยับอับปางไปยังไงมันก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันตำหนิตีติงแต่ไม่มีใครสรเสริญตามธรรมเห็นไหมแค่เรื่องแค่นี้หลักคำสอนพุทธเจ้าง,ง่ายๆยังปฏิบัติไม่ได้ แต่ลี้จติติงชาวบ้านไม่ใช่อาจารย์ไม่รับนะอาจารย์ยินดีรับในการรับฟังไว้แต่ส่วนเราจะปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามอันนี้ขอวางไว้พิจารณาตามธรรมตามหลักเหตุหลักผลตามสถานการณ์แต่คําถามตัวท่านหรือตัวคนอื่นเองเนี่ยที่มีการตําหนิติติงตามธรรมคำถามทําไมตัวคุณเองยังทาไม่ได้แต่กล้าที่จะตําหนิติติงคนอื่นทั้งๆที่คนอื่นไม่ได้ยินดีในการให้ไปติติติงเลยอาจารย์ถึงพูดเสมอว่าอะไรกูเนี่ยจะปะจสอนใครก็ตามจะด่าใครก็ตามมึงต้องยินดีในการด่า ต้องยินดีให้กูดา่าต้องเข้ามาให้กูดา่าต้องบอกให้ขอมาขอให้กูดา่ากูาถึงดังดูนะดาราทุกวันเนี้ยมาขอให้อาจารย์ด่าจะถึงด่านะเออมานั่งขอที่บ้านตั๊กบริบูรณ์เอยใครเบยสารพัดจะมากันเนี่ยเออมาบอกขออาจารย์ดานอยดานอยไปอัดที่วิทยาลอาจารย์ด่าน่อยอาจารย์จึงดา่าไม่ใช่อาจารย์ไปด่าลา่าลานชาวบ้านดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะเอาใครขึ้นมาแขวนเอาคนรูคนนี้หยิบขึ้นมาพูดเป็นประเด็นไปเที่ยวล่าลานชาวบ้านด้วยการไปตำหนิริงเเเเขาไมม่คคยยยลแ้้ัดีว มีแต่คนอื่นเนี่ยโจมตีมาบอกอีกคนตื่นทําสันดาเป็นแบบนั้นแบบนี้มันแปลกมากเลยเพราะอะไรเพราะจะรู้ตัวอยู่พิจารณาตามธรรมแล้วว่าอะไรว่าเขาไม่ได้ขอ,อเขาไม่ได้ขอเราให้เราเนี่ยตาหนิเขาเขาไม่ได้ขอเราให้เราแสดงความเห็นถึงเขาเราจึงไม่มีสิทธิ์พูดยกเว้นเขาจะสแสดงความเห็นถึงเราก่อนเราถึงจะมีสิทธิ์ในการชี้แจงในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นไปตามนะพระพุทธเจ้าบอกไงว่าเมื่อมีคนมากล่าวโทษแก่เราเรามีหน้าที่ในการชี้แจงให้สิ้นสงสัย อย่าอมพนามปิดปากไม่ใช่สัตว์ตบุรุษชี้แจงให้สิสงสัยแต่เมื่อชี้จริงแล้วชี้แจงแล้วบอกบริสุทธิ์ทั้งหมดแล้วเขาไม่รับฟังให้วางอุเบกขาให้วางเฉยจบแค่นี้เลยเนี่ยคาถามกลายเป็นคาราวาสอ่ะมานั่งพิจารณาตามธรรมแต่พระพิสุสง์ไม่ได้พิจารณาเลยดาอย่างเดียวติอย่างเดียวแต่ไม่เอาหลักธรรมมาพิจารณาว่าต้องทํำยังไงไม่ต้องทํำยังไงคาราวาสนั่งพิจารณาธรรมตามธรรมค่ะ แต่พระสงฆ์นั่งหลับตาไปตามสายสินว่าจะเพ่งจะแสจิตกันอยู่เออหลับตาแล้วก็ไหลไหลเอาจิตไหลไปตามไปตามสายสินนะคะว่าแต่ไปเตะขินดินตายกันอยู่แล้วหนูตหลกมากนะเออท่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์นะพูดคนแรกหนูจะรู้สึกว่าโอ้เป็นใครกล้ามาพูดเรื่องบนนี้ แต่ในทุกยุคทุกสมัยพระนักเทศพระที่คารวะส่วนใหญ่รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งได้จริงๆนะในทางสต,ติปัญญาด้วยนะคะต้องวงเล็บว่าเป็นที่พึ่งในทางสต,ติปัญญาด้วยจริงๆก็ล้วนแต่พูดเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นล้วนแต่พูดเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นหนูไม่เห็นใครไม่พูดเลยหลวงพ่อพุทธทาสอาจารย์ปัญญาเอออาจารย์พยอมเออล้วนแต่พูดเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยทําเหมือนโอ้โหเป็นเรื่องใหม่มากทําเหมือนเป็นเรื่องใหม่มากๆเลยนะะค ดิฉันก็งงเหมือนกันทำเหมือนโอ้โหไม่เคยมีคนพูดเรื่องพวกนี้ม,มีค่ะทำไมจะไม่มีมีทางนั้นและดิฉันมั่นใจว่าพระเหล่านี้ยังคงเป็นที่พูดถึงและยังเป็นยังคงเป็นที่เคารพสัตทานในฐานะที่เป็นผู้นำทางตติปัญญา